แล้วพ่อไปไหน
ไปกางเต็นท์นี่เนี่ยกางเต็นท์อยู่
เฮ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
นี่ไม่มีอะไรห่ออยู่ได้
โอเคแล้วเอารถอะไรไปเนี่ย
นี่เดี๋ยวคันนี้แหละ
แรงเปล่าเนี่ย
แรง
โอ้
อะไรนะ 115i
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
รีบคนเมียแม่งโทรตาม
แม่จะโทรตามไหม
ไม่ตาม
เอา พ่อแม่บอกไม่ตาม
ฝนมาปะเนี่ย
เราใช้กระเป๋าปิด
เอาละคะถึงเวลาแล้วนะคะเป็ดน้อยพาทัวร์
อีมึงไปหยิบสายรัดตรงไหนให้กูเลยด้วย
อยู่ไหนเนี่ย
ตรงนั้น เป็ดน้อยพาทัวร์ไปแล้ว
นี่จะไปกลางที่ไหนเอ่ย
เขื่อนแม่ประจัน
โอ้โหแม่อยู่ไหนเนี่ยแม่ประจันนะ
อยู่ทางนี้แหละขึ้นไปเดี๋ยวจะไปถ่ายวิวบรรยากาศให้ดู
เหรอโอเค โอเค
bye bye เดี๋ยวไปดูกัน
โอเคโอเคโอเค
ว่ามีใครไปมั่งเหมือนเดิม
โอเคไป
รอคันเดียวพี่หน่อย
ฮะ มีสินะ
ไปพร้อม นะครับมุ่งหน้าไปเขื่อนแม่ประจันครับ น้ำ จากนั้นก็ได้มาเรานะครับ น้ำมันแรงครับ เนี่ยก็จากบ้านก็ตอน7 โมงครับ ก็น่าจะมีเกือบทุ่มนะครับก่อกองไฟก่ออะไรกันให้เรียบร้อยแล้วก็ หาอะไรกินกันพอไปถึงรถเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศตอนมืดๆให้ดูอีกทีนึงครับ มาแล้วครับคันแรก bye bye คันสองเยี่ยม โอ้นี่เต็นท์แล้วครับ นี่ไม่ใช่ มาแล้วครับตามอีกสองคัน ตอนนี้ลุยด้วยสแลด นะครับสองคันไปนู่นเลยไปครับเดี๋ยวขึ้นไปดูบรรยากาศกัน ถึงแล้วครับ พี่อึ๋งจีนถึงไง พุบ มาแล้วครับกองไฟเรา ฮึบฮึบฮึบ โคตรมืดโคตรมืดโคตรมืด ติดแล้วครับติดแล้วครับพี่หน่อยเสียงเพลงอะ
จะเอาปืนลูกซองไปยิง
ถ่ายวิดีโออยู่ ถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายวิดีโอกับข้าวอยู่ถ่ายวิดีโอกับข้าวอยู่ ลูกสองไม่รู้เรื่อง
อ๋อร้านเนี่ยนะ
เข้าข้างตัวเอง เอาแล้วเต็นท์พี่อึ่งอะ
เมียไอ้สอนรามมีเมียแม่งเหมือนเมียกูเลย เมียสอนราม
มีเสียงเพลงอะไรเงียบสงัด โอ้โห ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มาวิวดูวิวตอนเช้า ใช่ไหมพี่หวัง เต็นท์ยังมองไม่เห็นเลยวิดีโอถ่ายมืดหมดเลย เห็นแต่ไฟเอ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูวิวตอนเช้าว้าว บรรยากาศยามเช้านะครับ โอ้โหมีหมอก จางๆตรงนู้นครับ นี่ก็เวลา 6 โมง นี่ เรามากางเต็นท์อยู่อ้อมเขาวัดไซ เขื่อน แม่ โอ้โหดูหมอกตรงนู้นครับ โอ้โห พี่หวังมีหมอกด้วยอะ นะ โอ้โหหมอก อ้าวเนี่ย พระพอดีเลยนะ เนี่ยเห็นเสียงป่ะ โอ้โหหมอก เดี๋ยวรอแสงแดดอีกสักหน่อยอย่างค่อยถ่าย อ๋อตรงนู้นข้างบนก็สันเขื่อนพอดีนะ โอ้โหหมอก ดูหมอกครับ สวยสวยงาม เดี๋ยวตอนพระอาทิตย์ขึ้นจะมาถ่ายให้ดูอีกหนึ่งรอบ โอ้โหบรรยากาศ ตอนเช้า ธรรมชาติ บัสบัส นี่ก็ 6 โมงกว่าแล้วครับ อากาศ เห็นหมอกตอนนี้นะฮะ โอ้โห อากาศเย็นสบาย ดูนะครับ ฟ้า โอ้ มันหุบมันหุบ ไม่ล่าไป มันหุบมันหุบ แตะมันก็หุบ ต้นไม้มีชีวิต โห แต่นี่ น้ำค้างพอได้ น้ำค้างไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะไม่ พอสะบัดออกได้ เอาละกาแฟ กาแฟ ระหว่างรอกาแฟครับ โอ้โหหมอก หมอกกระจาย หมอก โอ้โหตอนแรกยังต่ำๆตอนนี้ขึ้นมาหมอกกระจายไปแล้ว ไปกินกาแฟกันดีกว่า มาแล้วครับ กาแฟยามเช้าโอ้โห ดู อากาศมันได้ ดูแสงพระอาทิตย์ขึ้น ว้าว สดชื่น แก้วที่เยอะๆหน่อย ไปครับ วันพาชม เขื่อนแม่ประจันโอ้โห นี่ตรงอ่างเก็บน้ำเลยนะครับ เสียงแล้วเครื่องดังไปหน่อย ช่างมัน นู่นคนตกปลาอยู่นู่นคน ถ้ามองไกลๆนู่นจะเห็นเศียรพระนะครับ โอ้โหหมอก ดูหมอก หมอกยามเช้า โอ้โหหมอก หมอก นี่7 โมงแล้วนะ อันนี้พระอาทิตย์ บอกคืน วันนี้พระอาทิตย์ไม่คืนดับเครื่องก่อน ดูครับ ให้ดูกันยาวๆเลยตรงนี้ โอ้โหหมอก มาด้านนี้ครับด้านนี้ก็มีหมอกอ่อนๆ คนตกปลาเยอะเหมือนกันครับแต่น้ำปีนี้แล้งถือว่าแล้งเลยครับ หมอก ลาไปด้วยหมอกภาพนี้แล้วกันครับ คลิปหน้าไปไหนค่อยว่ากันอีกทีนึงครับคลิปนี้กางเต็นท์ เข้ามาทางหลังวัดไซนะครับอ้อมเข้ามาก็ กลางคืนตอนสัก 3-4 ทุ่มก็ร้อนๆหน่อยครับ หลังจากเที่ยงคืนไปอากาศเริ่มเย็นครับนอนเริ่มสบายขึ้นครับ โอเคคลิปนี้หมอกจางๆ สวยงามครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับพระอาทิตย์บอกคืน7 โมงแล้วนะครับ บ๊ายบาย คลิปแถมท้ายนะครับวันนี้พามาบนสันเขื่อนอีกรอบนึงครับ นี่ครับบนสันเขื่อนโอเค พอดีละเลาะเข้ามาจากข้างนี้ด้านข้างได้ ดูครับเศียรพระองค์ใหญ่อยู่ตรงนู้นเราจะเห็นนะครับ หมอกที่เราถ่ายเขากระทิง ยังขึ้นสวยไม่หยุดครับนู่น ที่เราไปกางเต็นท์ก็อยู่ตรงนู้น โอ้คลิปแถมท้ายนิดนึงครับโอ้โหเห็นเก็บบรรยากาศฝากเพื่อนๆ ดูครับถนน บนสันเขื่อน นี่อยู่ระหว่างกลางเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ bye bye ครับนู่นเศียรพระ bye bye ครับ โอ้ ดูครับ ดูหมอก อันนี้แถมท้ายจริงๆครับโอ้โหดู เศียรพระใกล้ๆดู เปลี่ยนรูปนึงเป็ดน้อยพาทัวร์ เป็ดน้อยพาทัวร์ หมอก สวยสดงดงามจริงๆครับ บรรยากาศ อยู่บนเนินเมฆ โอ้โห บรรยากาศข้างบนสันเขื่อนครับ สวยสดงดงามครับโอ้ทะเลหมอกอยู่นู่นโอ้โหหมอก สวยสดงดงามจริงๆครับ โหให้ดูหมอกรอบครับผมเหมือนอยู่บนสวรรค์ สุดๆครับ วัดที่วัดน้องที่เราไปกันมาไง ใช่ โอ้